สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆนี่อยู่กับบ่าวกุ้งพาไปดูเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมอยู่กันที่ แปดริ้วนะครับผมวันนี้พามาเที่ยวสวนป๋าต๊อกบอนไซนะครับผมที่แปดริ้วเดี๋ยวเราไปสวัสดีป๋าต๊อกกันเลยครับ สวัสดีครับป๋า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับครับ
วันนี้ มีโอกาสมาเที่ยวสวนให้ป๋าพาชมสวนกัน
ครับ
นะครับผม
ก็ไม้ที่สวนก็ทำหลายอย่างครับ ทำเกือบแทบทุกไม้
นี่เลยครับ ครับผม อันนี้มา
ก็ช่วงนี้ก็จะไซส์ใหญ่ๆหน่อย
ครับผมมาต้นแรกเลยเพื่อนๆมาดูต้นเทียนนะครับผม
ครับ ครับ
หน้าบ้านหน้าสวนเนาะอันนี้เป็นต้นรับแขกเลยครับผมใครเข้ามาเห็น
อืม ต้นต้นประธาน
นี่เลยครับใครเข้ามาเห็นต้นนี้เลย
เพิ่งจะบวชกำลังแตกแล้วครับ
อันนี้ ป่าเพิ่งบวชไปนะเจียงตับ จากสวยๆนะครับนี่ต้นหน้าบ้านต้นรับแขกเนาะ เพื่อนๆต้นจริงสวยมากนะเพื่อนๆซาก ซากแบบธรรมชาติธรรมชาติเลยใช่ไหมป่า
ใช่ครับซากเดิมซากของเขาเลย
ซากเดิม มีแกะแบบ
แล้วก็มีแต่งเพิ่มนิดหน่อย
ตรงนี้หน่อย แต่งเติมช่วยเนาะ สวย
อันไหนมันทื่อๆแล้วก็ทำให้มันผิวๆนิด
อันนี้เป็น
เป็นหน้า
เทมหน้านะป่า
ป่ารากเดียวครับอาจารย์นี้ เก้าต้น
อันนี้เก้าต้น
ครับผมเก้าลำ
เก้าลำป่าเป็นรากเดียวเนาะ
ป่ารากเดียวครับผม
ดูเล็บมอสครับเพื่อนๆ สวยงาม อันนี้ต้นอะไรครับป่ะ
อันนี้หม่อนครับหม่อน
มอน
นี่ก็เพิ่งบวชไปเพิ่งจะแตกเหมือนกัน
มอนเบอรี่ อืม
พวกนี้ก็จะพิเศษอย่างนี้ครับ พอแตกเสร็จก็จะติดลูกเลย
อืม
แตกใหม่ติดลูกเลยเนี่ย
ติดลูก
พอเขา แตกใหม่ปุ๊บได้ลูกเลยได้ลูกพร้อม
อันนี้ช่อลูกเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับในลูกเขา
โอ้ดกบ้างนะเพื่อน
ได้
แม่มาไม่ตรง
กินได้ครับ
มาไม่ตรงจังหวะ
ช่วงนั้นเก็บออกหมดแล้วแล้วก็ย่นใหม่
ครับผม นี่ก็เป็นต้นต้น
ไกล
ไกลนะครับป๋า
ไกลไซส์ใหญ่ๆเลยครับ
ใหญ่ๆเก่าๆ
ได้
อันนี้ไก่ไทยเนาะ
ไกลบ้านเราเนี่ยครับ
จะสวย นี่โซนรับแขกหน้าบ้านนะเพื่อนๆ
อันนี้เป็นฝรั่งหนูครับ
ฝรั่งหนู
ไอ้ต้นนี้ที่
ที่ไปการ
ที่ยก ที่ยกไปเมืองกาญจน์ที่ติดลูกเยอะๆครับ
นะครับเพื่อนๆถ้าไปจะเห็น
กลับมาก็ เปลี่ยนกระถาง เพิ่มขนาดกระถางใหม่ เปลี่ยนดิน แล้วก็เริ่มแตกยกช่อใหม่หมดแล้วครับ
แต่
ย่นใหม่
ผมแวบแรกที่เดินผ่านมา นึกว่าเพมหน้า <laughs> ไม่ได้ดูใบ
ฝรั่งหนูติดลูกดกมากต้นนี้
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้เป็นโพครับโพขาว
โอ้โหขาวบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ นี่ก็เหมือนกันเพิ่งจะบวชเพิ่งจะ ย่นเข้าใหม่ ก็เริ่มแตกช่อใหม่หมดแล้ว
ประมาณกี่ปีครับป่าต้นนี้
โอ้นานครับต้นนี้ทำทำนั่นก็อยู่ในดินนะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มจะจบแล้วค่อยเอามาขึ้นกระถาง นี่เปลี่ยนกระถางมาสามใบแล้ว
นี่นะเพื่อนๆ ท่านไหนสนใจก็ ทักมาหาป่าได้นะครับ
ใช่ครับ
ครับสนใจต้นไหนทักมาได้เลย
ขายทุกต้น
ป่ารักทุกต้นขายทุกต้น <laughs> นู่นครับมะขามครับป่า
อันนี้มะขามไซส์ใหญ่ อันนี้จะเป็น กลุ่มกอครับ ไซส์ใหญ่
ใหญ่ สอง
อันนี้เขาเขามันจะเป็นเหมือนสองต้นแต่เขารัดกันมาอย่างนี้เลย
อืม ดูเหมือนสองต้นเนาะ
ใช่ครับเพราะแต่รากเขารัดจนหมดเลย
แต่เป็นรากเดียวกัน รัดติดกันหมดเป็นต้นเดียวไปเลย
นั่น ใช่ อันนี้ก็ซื้อต่อมาครับมา สร้างเอาครับมันจะเป็นไม้ประเภทกลุ่มกอ
นี่ครับ ก่อรายละเอียดครบนะเพื่อนๆไม่ใช่
เราค่อยๆไล่เอาครับ
นี่ครับ แล้วผิวเผลอ ดูครับ
แตกเก่า
แต่เก่าเลยครับผม
เสียอย่างเดียวยังไม่ติดลูก
<laughs> ไม่เคยติดฝักใช่ไหมป๋า
ยังครับยัง
นี่แต่ที่ติดลูกผมเห็นอยู่ทางซ้ายมือผมเนี่ยครับ
<laughs>
นี่ พริกส้มอะไรปะ
เขาเรียกอะไรส้มกิ๊ก
ส้มกิ๊ก นี่นะ
ไอ้พวกนี้ที่ที่มันติดลูกนานๆครับ
เนี่ยเพื่อน
ติดลูกทิ้งหลายเดือนเลย
ไอ้นี่เราทำบอนไซเนาะ
ตามครับ
อ๋อนี่
อยู่นู่นต้นนู้นต้นนู้นอยู่หน้าบ้านนู่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดูนู่นต้นใหญ่
ต้นนู้นรถต้นดกๆเลย
อัน อันนั้นเป็นบอนไซไปแล้ว
แต่ต้นนี้ยังไม่ได้ทำครับ
อืม ซึบ
นี่แหละความพิเศษของเขาติดลูก
ครับผม
นาน ไอ้นี่เป็นหมากเล็กหมากน้อยป่ารากเดียว
หมากเล็กหมากน้อยซาก
วิตีด่าง
สาวิตรีด่างนะเพื่อนๆดอก
ตก
ม่วงดีจังเลย
ลงตก
อันนี้ก็ป่ารากเดียว
ใช่
นี่ประมาณซากใต้ดินใช่ไหมป่า
ใช่ครับ มันเป็นไม้ใต้ดินเขาจะขุดไล่ไล่
ใต้ดิน
ไล่ไล่เอาแล้วเขาค่อยขุดขึ้นมา
กลุ่มกอ นี่นะครับเพื่อนๆ ที่สวนป่าแกมีทุกสายพันธุ์นะเพื่อนต้องการ สายพันธุ์ไหน ทักมาได้ครับ นี่ก็เป็นไซ ไซเกาหลีเนาะไซไทเกอร์
ไซไทเกอร์ไซเกาหลีไซคอมแพค
มีหลายชื่อนะเพื่อน
ใช่ใช่ ไอ้ต้นนี้ ไปซื้อมาจากคลองสิบห้าว่าเอามาทำ มันก็เลยแงกอยู่
โอเคครับไปต่อ
ตัวนี้ก็จะเป็นมะขาม
นี่นะครับมะขาม
มะขามเพาะเม็ดครับ ตัวนี้มันแอบหินอยู่ เดี๋ยวพวกนี้จะเป็นไม้เพาะเม็ดหมดเลย
เพื่อนดูไว้นะครับ
ไม้เพาะเม็ดต่อเขียง
ถูกใจต้นไหนแคปหน้าจอทักมาหาป่าได้เลยที่ Facebook ผมขึ้นหน้าเฟซขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้มันหน้าหนาวใบเขาจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมป่า
ไอ้นี่เพิ่งจะเลียดใบครับ
นี่ใบไปใช่ไหม
นี่เขาแตกเขาเริ่มแตกแล้วนะ เพิ่งจะย่นน่ะแหละมันยืดมันย้วยเราก็ย่นใหม่ แล้วก็แตกแล้วเนี่ยแตกใบอ่อนพอดีเลย ใครจะเอาไปใส่ต้มไก่ได้พอดีเลย
<laughs>
<laughs>
โซนนี้ เยอะเลยนะเพื่อนๆนี่มะขาม
ครับ
ข้างหลังนั่นก็จะเป็น
ตะโกหนู
โกโหนนะนี่
เห็นเห็นตัวนี้นี่หมากเม่า
ต้น
เม่าป่าครับ
หมักเม่าใช่ไหมเพื่อน
เม่าป่าที่เป็นลูก เหมือนไข่ปลาเล็กๆเป็นพวงครับเปรี้ยวๆใช่ใช่ตัวอ่อนมันจะเขียวพอแก่มันจะออกค้ำๆอร่อยเปรี้ยว
อืม ไอ้เล็กๆกินสีๆใช่ไหมป่ะ อืม
นี่ก็จะเป็นสวนใบพายครับ ข้างหลังมันจะเป็นลูกฝรั่งต้นเมื่อกี้นี้
นู่นนะเพื่อนฝรั่งแคะ
ใช่ครับเป็นลูกเพาะ
อืม
ลูกเพาะเมล็ดของต้นเมื่อกี้มัน
เอาไว้เล่นนะเพื่อนท่านไหนสนใจก็ เป็นแม่พันธุ์
งวดไปเมืองการ คนคนมาเลเขาเอาเหมาไปหมดเลยสิบต้นมั้งมั้งงวดนั้นอ่ะ
ต้นนี้ป่ะครับ อ๋อ
มันเหลือแค่นั้นอ่ะ
บ้านเขาไม่มีเนาะ
อืมฝรั่งหนู
นี่ครับเพื่อนที่สวนใบพาย
ใช่ครับ นี่จะมีหลายแบบพวกนี้มันจะเป็น ไม้ถุงอ่ะ
สวนใบพายมีมีใบเล็กใบใหญ่ใบยาวใช่ไหมป่ะ
ใบเล็กใบใหญ่ ใบสั้น
สายสั้นมีของจีนมีของ
แต่พวกนี้ทำใบมันก็เล็กเหมือนกันครับ เพราะอายุได้มันก็เล็ก พอย่นใหม่ทำใหม่เหมือนกัน นี่ก็หมากเม่าเหมือนกัน นี่อีกต้นหนึ่ง
อันนี้ครับเพื่อนๆมาดูใกล้ๆกันเมื่อกี้มัน
เม่าป่า
นี่ครับใบก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ
ใช่แล้วจริงๆเขาก็ใบใหญ่ครับใบเท่าฝ่ามือเนี่ย
นี่ย่อแล้วเนาะ
แต่ใช่พอเราเลี้ยงใบก็เล็กลงเล็กลง
เลี้ยงง่ายไหมป่ะ
เลี้ยงง่ายครับตายยาก
ยากเนาะ
ขุดมาไม่มีดินเลย ขุดแถวบ้านเนี่ย อันนี้จะเป็นสาวิตรีนี่ก็เพิ่งจะรีดใบเหมือนกัน เหลือเอาดอกไว้ให้ดู
ดอกสวยจริงๆเพื่อน
<laughs> ดอกที
แล้วอยู่นานเนาะ
ใช่ครับ
อยู่นานพอเฟื่องฟ้าไหมป่ะ
นานฝ่า
นานกว่าเนาะ
เฟื่องฟ้าก็จะร่วงเร็ว อันนี้จะเป็นเชอรี่ไทย
ริไทย
นี่ก็ทำเปลี่ยนกระถางเหมือนกัน
นี่ก็ริดใบเรียบร้อย นี่จะเป็น
ตัวนี้จะเป็นตะโกนา
ตะโกนา
เห็นตัวนี้แก้หลายรอบแล้วเห็นเห็นแผลพวกนี้นี่คือเขาตายตายตายแล้วก็เปลี่ยนทรงใหม่
อ่าไม่มีนะ ก็คือ เปลี่ยนทรงใหม่เลย
ใช่ครับก็เหลือจะเป็น ลู่ลมเนี่ย เป็นบัณฑิตนี่ก็เริ่มแตกยอดใหม่แล้ว
นี่ครับเพื่อนๆแตกแล้ว
เนี่ยแตกแล้ว แตกยอดใหม่หมดแล้ว
นี่ครับ ความสุขของคนเลี้ยงไม้เห็นตัดแล้วใบแตกยอดแตกที่ดีใจครับไอ้ดูเป็นเทียนใช่ไหมป๋า
ตะโกนา ใช่ อันนี้เป็นเทียน อันนี้ก็เพิ่งบวชมาเหมือนกัน
เทียนกิ่ง เทียนกิ่งชำทั้งนั้นเลย
อันนี้พวกนี้เม็ดครับ
เม็ดเม็ดเม็ด
ไม้พอเมล็ด